ทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ก็อาจจะมีคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า หนึ่ง วันควรจะทำอะไรบ้างนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับ ก็บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า หนึ่ง วันเนี่ย ใน ไอ ดี ของคุณเนี่ย คือถ้าจะไม่ให้ เสียโอกาสเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ มาดูกันที่อย่างแรกเลยครับ ก็เป็นปกติแล้วนะเข้ามานะครับ อย่าลืมรับของตรงนี้แน่นอนนะครับนี่นะครับ พวกอ่า ล็อกอินรายวันตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ แรกสุดเลยนะครับ ที่คุณต้องทำนะครับ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ อย่าลืมมาตรงนี้เลยครับ ดูภารกิจรายวันก่อนครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะ ก็ทำตลอดนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าคนที่ รู้อยู่แล้วทำจนชินแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ก็ทำภารกิจรายวันปกติเลยนะครับ ตัวผมเนี่ยก็จะมาดูภารกิจรายสัปดาห์ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าอันนี้มันตั้ง เจ็ดวันนะครับ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ ค่อยๆทำไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ครบนะ ของผมก็เนี่ยก็มาดูทำภารกิจตรงนี้ใช้ตัวละคร Attacker ใช้ตัวละคร Getter แล้วก็ครอบครองสมบัติอะไรประมาณนี้นะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวก็ครบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่น Big Mom กับ King ไง เดี๋ยวมันก็ครบนะครับ พยายามทำภารกิจตรงนี้ให้ครบนะครับ หนึ่งสัปดาห์นะ เพราะว่า เราจะได้นี่เลยครับ เราสามารถเอาชิ้นนี้เนี่ย ไป อ่า ไปเอาตัวละครเศษตัวละคร Legend ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันสามารถมาตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ เราก็สามารถเอาการรับโชคมาใส่ได้นะ สมมตินี่เห็นไหมผมก็แลกเป็นอุตะเอาไว้นะครับ ก็ มันจะมีให้เลือกอยู่หลากหลายนะครับ แต่ถ้าแนะนำนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวละคร Legend นะครับ อย่าไปแลกพวกตัวแบบ เออ แต่นี่ก็เนี่ยตัวที่มันแลกได้อย่างพวก อย่าไปแลกยาซบอย่างนี้นะครับ ยาซบมันแลกได้นะครับ หรือว่าตัวอื่นๆนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ อันนี้ก็ตามแต่จิตศรัทธานะครับ จะเป็นคิงได้ เป็นคิงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอุตะก็ได้นะ แต่ผมมีอุตะผมก็จะทำอุตะก่อนครับ เพราะว่าอุตะผมยังไม่เวล แปดสิบนะ ก็ค่อยๆเก็บไปทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสามเศษอะไรอย่างนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบนะครับ เผลอๆอาจจะได้พอๆ โอ้โห ปีนึงครับ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ มาถึงอันที่สามนะ ควรจะเข้ามาเล่นเลยนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ หยอกๆนะครับ โซโล่นะครับ ของผมก็เล่นทั้งสองอันตลอดนะครับ พยายาม อันนี้ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ควรจะเล่นทุกครั้งที่มันรีนะครับ ใช้คำว่า ต้องเลยดีกว่านะ เพราะว่าเงินตรงนี้เราหายากมากนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เล่นตรงนี้ เราจะเสียโอกาส ไป วันละ หกพัน เลยนะครับ แล้วก็ได้เศษเหรียญมาอีกสามเศษ เราก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไปด้วยนะครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับ สิบวันก็ สามหมื่น ร้อยวันก็ สามแสน แล้วนะครับ ก็ พยายามเข้ามาเล่นกันหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมานะก็อย่าลืมเล่นโอสมบัติตรงนี้นะครับ เพราะว่าสมบัติตรงนี้ก็ ถึงจะเล่นแพ้เราก็ได้เศษนะครับ แต่เล่นชนะถ้าเราได้ ยิ่งครองสมบัติเยอะก็จะยิ่งได้ ได้หีบสมบัติเยอะนะครับ สมมุติเราครองได้ห้าธงเราก็จะได้หีบสมบัติห้าหีบนะครับ มันจะได้ทั้งเงินได้ทั้งเศษตัวละครนะครับ บางครั้งก็จะออกการรับโชคให้เราได้ด้วยนะครับ นี่การรับโชคอันนี้นะครับ นี่ครับการรับโชคอันนี้นะ ก็ เพราะงั้นน่ะควรจะเล่นทุกครั้งที่มีหีบนะแนะนำเลยนะครับคำนี้ก็ได้หีบหมดนะครับ อืม หรือไม่ก็จะดองหีบไปสักสามหีบแล้วก็มาเล่นตอนแบบใกล้ๆสี่ก็ได้นะ ก็จะพอดีสี่หีบนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะนั้นเลยนะครับ หรือว่า จะเล่นตอนสี่หีบก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเล่นตลอดนะครับ <laughs> เพราะว่าผมต้องการเงินแล้วก็ต้องการเศษตัวละครนะครับ ถึงตรงนี้คือมันจะได้เศษตัวละครพวกนี้นะครับ เล่นทุกครั้งอย่างเงี้ยมันจะคือตัวละครพวกสองดาวผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาตัวละครไปเก็บ overboost นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะได้เศษมาเรื่อยๆเองนะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ไม่เคยเอาไปลงเล่นเล่นเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม คือถ้าสมมุติตัวที่เอาไปลงเล่นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าตัวที่เอาไปลงเล่นจริงๆมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนนี่ปะ นี่นะครับ ตัวละครที่เอาไปลงเล่นมันจะต้องเป็นอันดับอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวสามดาวเอาไปเล่นนี่ผมไม่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าตัวสองดาวอ่ะ ไม่แนะนำให้เอาไปลงแรงเล่นนะครับ เพราะว่ามันได้ตลอดอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ มันได้เรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้อย่างที่ผมเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับ มันขาดอีกแค่นี้คือผมใช้ไม่เคยเขาเรียกว่าไงนะครับ เอ่อไม่เคยเอาไปลงแรงเลยนะครับ ตัวละครพวกนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ขาดอีกแค่เศษเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ได้เก้าสิบแล้วนะครับ มันก็ใกล้จะร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมเล่นวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ก็ได้ร้อยแล้วนะครับ มันก็ทำตรงนี้พอดีนะครับ ก็ได้ overboost อีกหนึ่งนะครับ เพราะงั้นนะครับ ถ้าแนะนำก็ อย่าเอาตัวละครพวกสองดาวไปลงแรงเลยครับ มัน <laughs> มันเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยต่างหากนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ได้ครบอยู่แล้วนะ ไม่ต้องรีบนะครับ overboost อะครับ เราค่อยๆทำไป ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมผมก็ใกล้จะ overboost สองดาวก็จะตันแล้วนะครับ ขาดอีกแค่สองตัวนะแฟรงกี้กับไอตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ overboost มาอีกสองครับ ตอนนี้ overboost ผมก็มีทั้งหมดอยู่ สี่สิบสามนะก็จะกลายเป็นสี่สิบห้านะ ถ้าทำแต่ตัวสองดาวเหมือนเท่าที่ผมจำไม่ผิดมันจะได้แค่ สี่สิบนะครับ ถ้าทำแต่ตัวสองดาวหรือเปล่านะมันยี่สิบตัวใช่ไหมผมขอไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ถ้าทำแต่ตัวสองดาว overboost นะครับ มันก็จะได้สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบเก้าหรอ มันได้ อ๋อ ใช่ สามสิบแปดเหรอครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย ได้สิบเก้า สิบเก้าคูณสองก็สามสิบแปดนะครับก็ได้สามสิบแปดนะ แล้วอันนี้ก็ทำพวกสามดาวต่อนะแต่ผมก็ทำพวกสามดาวต่อ พวกสามดาวอันนี้ไม่ว่ากันนะ ถ้าจะเอาไป ลงแรงอ่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ อยากทำก็ทำได้เร่งเวลานะครับ แต่ว่าที่จริงสามดาวมันก็มีโอกาสได้ในหีบเหมือนกันนะครับ แต่มันได้ยากกว่าสองดาวแค่นั้นเลยนะครับ สองดาวมันได้ง่ายนะ เพราะงั้นก็ จะทำก็ทำได้เร่งเวลาก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนที่จะพลาดไม่ได้นะครับ ก็คือตรงนี้พยายามเข้ามาแลกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้วันนี้ผมแลกไปแล้วนะครับ แลกให้ครบนะครับ เงินนะครับ ตอนแรกเลยครับ ต้องแลกเงินนะครับ แล้วก็แลกไอ้นี้สิบอันเองนะ ผมใช้สิบอันแลก แลกอันนี้นะครับ <laughs> อี เอ็กซ์ พี นะครับ ส่วนทางด้านของเศษตัวละครพวกนี้ผมก็แลกสี่ดาวไปด้วยนะ เพราะว่าสี่ดาวตอนนี้มันลดราคาอยู่นะครับ ก็แลกไปด้วยเลยนะครับ ส่วน ทางด้านของตัวละครพวกสามดาวอย่างเงี้ยผมก็อาจจะแลกไว้นะ เพราะว่าผมขี้เกียจจะไปเก็บ overboost นะครับ มันคือมันต้องเอาไปเล่นอย่างเงี้ย ผมก็ขี้เกียจนะครับ ผมก็เอาแลกเลยแล้วกันนะครับ แลกสิบเจอก็แลกเจอก็แลกนะครับ ถ้าตัวไหนที่ยังไม่ overboost สามอย่างเงี้ยก็ เก็บ แลกไปเรื่อยๆนะครับ แลกแลกนะครับ แล้วก็ตัวพวกสามดาวอย่างงี้ก็ควรแลกทุกวันนะ เพราะว่า เอาไปทำ overboost ได้นะครับ ควรจะแลกนะ ตัวสามดาวพวกนี้ทำให้เป็น boost สามตันเลยนะครับ แลกจน boost สามตันได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็แลกเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ ก็แลกแลกแลกมานะครับ น่าจะต้องใช้เวลาอีกหกเดือนนะครับ กว่าจะแลกจน boost สามได้นะครับ หกเดือนกว่าด้วยซ้ำนะ เผลอๆก็อาจจะไปเป็นปีได้นะครับ <laughs> ส่วน อันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมมาแลกกันนะครับ แล้วก็โคล่านี้ก็แล้วแต่นะจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีโคล่าผมก็แนะนำว่าให้แลก เอ่อ ลูกแก้ว boost พิเศษตรงนี้นะครับ ควรแลกนะครับ แต่ผมไม่แลกเงินนะ เพราะว่าผม ผมคิดว่าเงินมันหาได้เรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมก็ ตอนที่ผมเล่นเกมนี้ใหม่ๆ ผมก็เอาโคล่ามาแลกเงินนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็ยังไม่ค่อย จะทำ overboost จริงจังนะครับ แต่พอเริ่มทำจริงจังแล้วรู้เลยนะครับ ว่าลูกแก้ว boost อันนี้มันสำคัญมากๆนะครับ แล้วมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ มันหาได้แต่การแลกโคล่านะครับ เพราะงั้นน่ะ คือมันไม่ ไม่ได้หาแต่การแลกโคล่า บางครั้งมันก็จะมีตัวเกมแจกมาบ้างนะครับ แต่ว่าคือไอ้เนี้ยมันหาได้เรื่อยๆนะครับ เล่นอีเวนต์ก็ได้ เล่น เอ่อ เล่นกิจกรรม เอ้ย อีเวนต์นั่นแหละครับ เล่น ลง rank ก็ได้นะครับ เล่นลง rank ตอนมีหีบก็ได้นะครับ แล้วก็ลง เอ่อ โซโล่ก็ได้นะครับ เนี่ยลงโซโล่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะงั้นน่ะ ถ้าแนะนำก็ให้แลกไอ้ overboost ดีกว่านะ ลูกแก้ว boost นะ เออ แล้วก็อันที่อันนี้เลยครับ อันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมมาส่งเอลกันนะครับ เพราะว่า เอลมันค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็ให้ลูกให้เรือ ให้ลูกเรือด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้ลูกเรือสิ ให้คนในเรือด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมมาเติมอันนี้นะ แล้วก็วิ่งทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ ถ้าอยู่เรือที่เขา active กันหน่อย ก็จะได้ตรงนี้เต็มตลอดนะครับ แล้วก็มากดใช้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ เราก็จะได้เศษมาเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็อย่าลืมมาหมุนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ หมุนตรงนี้นะ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็มีโอกาสได้รับเศษ นี่ครับ ได้รับเศษหนึ่งเศษ หรือไม่ก็ได้หนึ่งเพชรอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรดเหรียญตรงนี้นะ แนะนำเลยนะครับ เอาพยายามเอาเหรียญมาใช้ ไม่มีเหรียญกิจกรรมก็เหรียญอื่นมาอัปเกรดได้นะครับ ก็ พยายามอัพเรื่อยๆนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอันอื่นแล้วนะ น่าจะครบแล้วนะครับ ครบในหนึ่งวันนะครับ ควรจะทำอะไรบ้างนะ แต่ถ้ามันมีอีเวนต์บางอีเวนต์ที่มีกิจกรรมให้ รับเพชรตรงนี้นะ บางอีเวนต์เนี่ยมันจะมีหนึ่งเพชรให้รับทุกวันนะครับ ก็ พยายามอย่าลืมมารับตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็เคยลืมมาแล้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยลืมนะ เพราะว่า มันจะขึ้นมาเป็นเครื่องหมายแดงๆนะครับ ตรงไอ้อะไรนะร้านค้านะ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ แล้วเราก็ไปดูตรงนี้นะ ถ้ามีก็รับเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าอาจจะเป็นแพ็คใหม่มานะครับ หรือไม่ก็อย่างอื่นนะ ก็น่าจะครบๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรอื่นแล้วนะ โอเคครับ ก็ถ้าใครได้ดูดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ